ครับเป็นเฮือนโบราณเจียงไฮ้ของพ่ออุ้ยดีแม่อุ้ยสมนะครับ สร้างเมื่อปีพศสองสี่เก้าหกเสร็จเมื่อปีพศสองสี่เก้าแปดนะครับ ครับผมอยู่ที่ถนนพ่อขุนนะครับ ก็งดงามแล้วก็เป็นหลังที่ใหญ่มากเลย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ครับเป็นเฮือนเก่าที่ทำเป็นร้านกาแฟนะครับ ของถนนพ่อขุนนะครับ ในตัวจังหวัดเจียงไฮ้ครับ ก็เป็นแฮมไอเดียหนึ่งในการสร้างสรรค์แล้วก็ชุบชีวิต ให้เกิดบรรยากาศน่าสนใจขึ้นทำนักนะครับ ดีปาขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะปาขึ้นไปดูชั้นสองครับ ดูครับดูดูในส่วนของโครงบันไดนี่มีการทำบันไดที่หนาแน่นขนาดเลย ดูดูดูหัวเสาก่อนครับ ดูหัวเสาก่อน ถือว่าเฮือนหลังนี้นี่เดิมๆเลยนะครับ เราได้ขึ้นกันครับเราจะขึ้นมาถึงในช่วงที่นะฮะเราจะเห็นเลยครับสองห้องนอนครับ ดูจากข้างนอกเราก็จะเห็นว่าใหญ่มากเลย แล้วก็ดูนะครับ มีการช่องลมลูกเล่นบานเป็นนี้เลยนะครับ นี่รูปของบรรพบุรุษครับนี่ครับ เห็นเลยนะครับโอ้โหทั้งเนื้อทั้งอย่างนะครับนะครับ ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นนอกชานเราจะเห็นลายฉลุได้อย่างสวยงามครับเฮือนนี้เดิมนี่เป็นของไผ่ครับ เป็นของบรรพบุรุษเลยครับ
บ้านหลังนี้ เจ้า
เป็นเฮือนเก่าเนาะ
เฮือนเก่าค่ะ มันเป็นของอุ้ยตั้งแต่อุ้ยตื้อหนานติ๊บ
กาเป็นลูกไหนมาเป็นลูกไหนมา
คนแรก เปิ้นเป็นคนที่นี่เลยเจ้า
อ๋อเป็นคนเจียงไฮ้ในเวียงเลยเนาะอ๋อครับผม
เจ้าคนเชียงรายเจ้า แต่ป้อเป็นคนชัยภูมิ
กาครับกาครับอ๋อครับผม
ค่ะ ป้อเป็นคนจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็เดินมาตั้งแต่อายุเป็นแปดปี
ครับผม พี่เขานี่เป็นรุ่นที่สามเนาะ
ค่ะ
ชื่ออย่างครับ ตอนนี้เป็นทายาทอยู่เป็นเป็นเป็นทายาทสืบทอดเฮือนหลังนี้เนาะ
เป็น เจ้า เป็นลูกคนสุดท้องของบ้านหลังนี้
อ๋อลูกล่าครัวหอมอ๋อหมู่พี่ๆน้องๆก็ปีนึงกับมาแอวหาเหมือน
ลูกลากว่าหอม <laughs> อ่าอยู่ในนี่กันหมดเลยค่ะ
โอ้กาอบอุ่นเนาะอ๋อ
บริเวณนี่เป็นบ้านพี่สาวหมด
งามเนาะเฮือนหลังนี้อบอุ่นแล้วก็เข้ามาในเรื่องของแนวคิดอย่างใดอย่างแบบ
นี่
save แล้วก็อนุรักษ์เฮือนหลังนี้ไว้แล้วก็เอามาปรับปรุงเป็นร้านเป็นอย่างใดครับ นี่คือ
คือ
คืออย่างใดจ๊ะ
เดิมที เดิมทีเย็บผ้าอยู่ในบ้าน
ครับผม
แล้วทีนี้เย็บผ้าจนกระทั่งได้สาวกว่าปีเบื่อ
ครับผม
เบื่อหนึ่งสายตาเฮาก็บ่ได้เนี่ยเนาะ
ครับผม
เรื่องเรื่องเรื่องสายตาเฮาก็บ่ได้แล้วเฮาก็เลยว่า
เออ
พอดีพี่สาวไปเปิดร้านครั้งแรก ร้านกาแฟครั้งแรกที่หน้าวัดลำพูน
เออ เออ อ๋อเหรอ
คือคุณศรีจันทร์เป็นเริ่มต้นของร้านกาแฟสดครั้งแรกของวัดลงทุน
อ๋อครับครับผมครับผม
ค่ะแล้วก็พี่สาวก็เลยบอกว่า เอาลองมาเปลี่ยนเปลี่ยนลุคในการที่ว่า เย็บผ้ามาขายกาแฟได้ก็ก็เลยเอาเขาจะไปหัดทำกาแฟที่วัดลำคุณ
แล้วคราวนี้มามาถึงในเรื่องของตัวบ้านเนี่ย
แล้วก็ ค่ะ
ดูแลรักษาอย่างไรแล้วก็อย่างอนุรักษ์ไว้ได้ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่ามีค่าและมีความหมายนะ โดดเด่นเลยนะ
เจ้า
แล้วก็พร้อมกับตั้งชื่อว่าเฮือนเก่าด้วยนะ
<chuckles> เฮือนเก่ากาแฟสดอีนะคะแล้วก็เลยบอกว่า
ครับผมครับผม
เออ เฮาก็ เฮาคิดว่าเฮาจะอยู่จนเนี่ย จน บ่ฮู้ว่าเจน เจนไหนที่เขาจะรักษาได้ต่อไปจะรักษาจน
แต่ใน แต่ในชีวิตเรามีนี่ อันนี้เลยเนาะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ แล้วก็ว่าถ้าเจนหลาน เจนลูก เจนหลาน ถ้าเขาอยากจะสืบทอด ก็รึอนุรักษ์บ้านลักษณะอย่างอี้เก็บไว้
เนาะ
พี่สาวก็เหมือนกัน พี่สาวก็บอกว่า บ้านหลังนี้ขอเก็บไว้ได้ก่อ บ่ บ่ต้องรื้อ ทีแรกมีนโยบายว่าอยากจะแปลงตึกขาย เขาบอกว่าบ่ชอบ บ่ชอบบ้านตึก
อืม
เป็นห้องแถวก็บ่ชอบ
เนาะ ดีจังเลย
ค่ะ
แล้วเรา ผมก็มาเป็นส่วนหนึ่งที่ใน ในกลุ่มของคน หรือว่าอย่างนะ เรา เราส่งข่าวต่อ ส่งข่าวต่อกับคนจั่งใด
เจ้า
เพื่อเอิ้นกันมา เพื่อจะได้รู้ว่า ฝากกับลูกหลานกัน เอา เอาแบบชัด
ใช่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 
ๆ อย่างเมื่อกี้เนาะครับ ฝากกับลูกหลานเนาะ แล้วก็ส่งว่า
ว่า
อา
ลูกหลานก็มีความรักบ้านหลังนี้
ครับ
ก็เลยบอกว่า ขออนุญาตบ่ บ่รื้อได้ก่อ
ครับผม
ถ้ามันจะเก่าก็เราก็ปรับปรุงนิดหน่อย แต่ตั้งแต่แปลงมานี่ยังบ่ได้ modify หยังไปเยอะนักกว่านี้
เนาะ คุณ
ดั้ง อันนี้ดั้งเดิม
เนาะ พ่ออุ้ยเพิ่นแต่งดีขนาดเลย ผมขึ้นไปถ่ายแล้วก็ไปทำอย่างข้างบนแล้วงามครับผม
เจ้า เจ้า <chuckles>
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวฝากกับคุณครูคนนะครับ
เจ้าขอบคุณค่ะ